ชื่อว่า Tarisland เป็นเกม
ทีหนึ่งนะครับ เป็นเกมแนว MMORPG นะ
Tarisland จริงๆ
สามารถให้ test code ของ Tarisland ได้
Kira-kira ada nggak ya kode tes Tarisland yang tersedia?
สวัสดีทุกคน เมื่อเร็วๆนี้ผู้คนในอินเทอร์เน็ตต่างโพสต์คลิปเกี่ยวกับการขอโค้ดเพื่อเข้าทดลองเล่นเกมเกมหนึ่งใบว่าเกมเนี่ยต้องเป็นที่น่าดึงดูดมากๆเลย เพราะอะไรรู้ปะ เพราะว่าผู้คนเนี่ยตามหาโค้ดกันเยอะมากๆ แล้วทุกคนรู้ไหมว่ามันคือเกมอะไร มันคือเกม Tarisland ค่ะ เป็นเกมแนว MMORPG ซึ่งได้รับความนิยมทันทีหลังเริ่มทดสอบ Tarisland กำลังจะเริ่มต้นทดสอบรอบใหม่ และในครั้งนี้จะรวมถึงการทดสอบในภูมิภาค Greater Asia ด้วย คุณสมบัติในการเข้าร่วมการทดสอบใหม่ก็จะถูกประกาศเช่นกัน ในที่สุดเพื่อนๆที่รอคอยก็จะได้รับโอกาสนี้แล้ว ฉันพบกับวิดีโอ live action มากมายบนโลกออนไลน์ และอินฟลูหลายๆคนก็ได้มีการเผยแพร่วิดีโอที่มีการพูดคุยเกี่ยวกับเกม เช่นการเผยแพร่กลยุทธ์ การหาเพื่อนเล่นเกม แม้กระทั่งผู้นำที่มีชื่อเสียงในการนำทีมเข้าสู่ใน dungeon นี่คือหลักฐานว่าการทดสอบก่อนหน้านี้เป็นที่นิยมเป็นอย่างมาก รวมถึงมันยากที่จะได้มาอีกด้วย และถ้าใบได้เข้าร่วมการทดสอบในครั้งนี้ บางทีใบก็อาจจะได้ไปเที่ยวทั่วโลกในเกมกับคนที่มีชื่อเสียง และถ้าใบประสบความสำเร็จใน dungeon และเป็นพันธมิตรที่น่าเชื่อถือได้ของผู้นำคนดัง นั่นไม่ได้หมายความว่าหลังจากที่เกมปล่อยออกมาอย่างเป็นทางการ ใบจะกลายเป็นผู้เล่นที่เชี่ยวชาญและมีชื่อเสียงและน่าชื่นชมเหมือนกันใช่ปะ <laughs> การทดสอบเซิร์ฟเอเชียเนี่ยจะเริ่มขึ้นในวันที่ 16 พฤษภาคมนะคะ อะไรนะ นั่นหมายถึงว่ามันเริ่มต้นขึ้นแล้วเหรอ <gasps> สำหรับน้องๆ คนไหนที่อยากได้โค้ดเข้าร่วมทดสอบเซิร์ฟเวอร์ของเอเชียนะคะ ให้น้องๆ ค้นหาบัญชีอย่างเป็นทางการของ Tarisland ค้นหาโพสต์และทำตามคำแนะนำในการลงทะเบียนในการเข้าร่วมได้เลยค่ะ พื้นที่ทดสอบเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะคะ และผู้เล่นที่ต้องการได้รับโค้ดในการเข้าร่วมนะคะ จะสามารถเข้าเกมได้ในวันที่ 27 พฤษภาคม มาพบกันในเกมแล้วก็สำเร็จทวีปใหม่ด้วยกันเถอะ มีจำนวนจำกัดรีบมารับโค้ดกันเถอะทุกคน รีบไปเล่นกัน มาเล่นกันให้ทั่ว Tarisland นะทุกคน